ไปห้าใบ
โอ้
แล้วก็ถูก อ่า
ครับครับผม
หลายคน
เออ ครับผม
ถูกเยอะมาก
ถูกกันเยอะมาก
ใช่ค่ะ
อืม
ก็ขอแสดงความดีใจนะคะ แล้วก็นะคะ
ค่ะขอกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่องนิวพาโชคน้องพารวยนะคะ วันนี้บรรยากาศสดๆนะคะท่านผู้ชมพามาตามแนวทางของครูเบนนะคะ เป็นลัคกี้นำโชค เข้าทั้งสูตรทั้งความฝันเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะอันนี้เป็นหลักฐานเก่านะคะ สูตรของครูเบนสามหกนะคะ ถ้าไปตัดก็จะได้นะคะ แล้วก็บ้านเลขที่เนาะปู่ไตแกฝันเห็นนะคะ แล้วก็มีคนฝันเห็นอาสมก็เลยออกบ้านเลขที่ หกห้า เลยนะคะท่านผู้ชมเนาะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ วันนี้จะมาทำแนวทางต่องวดลัคกี้นำโชคของครูบินนะคะท่านผู้ชม
สวัสดีครับสวัสดีครู
สวัสดีค่
สวัสดี
เบนนะค
ะ
ค่ะ
รับ ครับ วันนี้ก็เดินทางมาแสดงความดีใจแล้วก็ตามแนวทางของครูเบนเนาะ
สาธุค่ะ
เมื่อก่อนถูกทั้งบนทั้งล่างเลย
ถูกต้องค่ะ ประโมเฮย ประโมเฮยประโมเฮย
อืม
พูดแล้วน้ำตาจะไหลคือ
ครับ
ล่าสุดก็คือมีโทรมาหาครูเบนก็คือได้ห้าใบ
อื
ก็คือครูเบนจะไลฟ์สดนะคะไลฟ์สด
ม ครับ
แล้วก็บอกในช่องน้องนิวด้วย
ครับ
นะคะ และก็ได้ลอตเตอรี่ไปห้าใบ
โอ้
แล้วก็ถูก อ่า สองร้อย
อ๋อ
ห้าร้อย
ครับครับผม
หลายคน อ่ะ สองร้อย ห้าร้อยนี่ยังไม่ได้คูณนะ <laughs>
ครับ เออ ครับผม
ถูกเยอะมาก
ถูกกันเยอะมาก
ใช่ค่ะ
อืม
ก็ขอแสดงความดีใจนะคะ แล้วก็นะคะ เป็นคาถาหลวงปู่นะ ปรบมือสามครั้ง ประโมเฮย ประโมเฮย ประโมเฮย
ครับผม
นะคะ แปลว่าเงินทองมาแล้ว สิ่งดีมาแล้วนะคะเป็นคาถาที่เป็นคาถาหลวงปู่สวงนะคะ
ครับ
ที่ใครได้เอาไปใช้นะคะ ก็จะดึงดูดโชค ดึงดูดลาภเข้ามาค่ะแล้วก็คุณเบนก็อัศจรรย์
ครับ
คือเป็นครั้งแรกที่ลัคกี้เข้าสี่งวดติด ใช่ค่ะ เพราะว่าปกติเขาจะเว้นไปเด่นนี่ออกตลอด
ครับ
แต่เขาจะเว้นไปสามตัว เออสามสองงวด อ่ะ ติดแล้วก็เว้น แต่อันเนี้ยสี่งวดติด งวดนี้เป็นงวดที่สี่
อ๋อ
ค่ะ อ่ะ งวดนี้เป็นงวดที่ห้า
ครับ
ออกไปสี่งวดแล้ว
ถูกมาสี่งวดแล้ว
ใช่ และทีเนี้ย
อ๋อ
แต่งวดเมื่อกี้ครูเบนบอกอยู่นะว่าครูเบนไม่รู้ว่าจะเข้าไหมนะ เพราะเขาเข้ามาสามแล้ว อันนี้เป็นงวดที่สี่
ครับ ครับ
เพราะว่าเขาไม่เคยสร้างปรากฏการณ์แบบนี้ในลัคกี้
ครับ ครับ
นะคะ แต่งวดนี้เป็นงวดที่ห้า
อ้อ
ใช่ค่ะ ที่เข้า
งวดเมื่อกี้ถูกทั้งบนทั้งล่างเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็
อืม
อ่า งวดนี้ก็คือนะคะ ก็เป็นแนวทางเป็นลัคกี้
ครับ
ลัคกี้นำโชคคืออะไรนะคะ ลัคกี้นำโชคก็คือว่าในในวันวันนั้นน่ะ เขาจะมีรหัสลับ ซึ่งครูเบนเนี่ยนะคะ ได้เรียนนะคะ แล้วก็ได้ฌานได้ญาณได้สูตรนะคะ แต่ว่าสูตรก็ไม่ใช่ มันเป็นเขาเรียกว่าเลขนำโชคของวันที่หนึ่งกันยายน
ครับ
นะคะ ที่ครูเบนจะบอก นะคะแต่ก่อนที่ครูเบนจะบอกเดี๋ยวครูเบนขอบอกข่าวดี
ครับ
นะคะที่อาสมอโรคยาอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์จะมีงานใหญ่จะมีการแจกทานบารมีใหญ่ ในวันที่เจ็ดตุลาคมซึ่งเป็นวันออกพรรษานะคะซึ่งเป็นวันที่องค์ปู่พญานาคได้ออกมาจากการจำพรรษาเป็นการเฉลิมฉลองนะคะที่องค์ปู่ท่านได้ออกมาจากการบำเพ็ญและก็นะที่อาสมอโรคยาอำเภอประโคนชัย นะคะ เกาะเศรษฐีปู่อันปู่อนันตนาคราชองค์ย่าอุสานันตวดีแล้วก็องค์ย่าเกศปทุมาวดีเพิ่งเสร็จลำตัวเพิ่งเสร็จ
ค่ะ
ใช่ค่ะและก็ได้เลิก
อืม
นะคะเจ็ดตุลาคม นะคะในวันที่เจ็ดตุลาคมนะคะจะมีการแจกมหาทานและมีการบวงสรวงใหญ่จากบริษัทในกทมที่เขาได้เป็นร้อยล้านมาเป็นเจ้าภาพ
อืมค่ะ
ใช่ค่ะเขาก็จัดจัดพิธีเรียบง่ายแต่ทรงพลัง นะคะแล้วมีการแจกมหาทานและยังมีนะคะนางลำผู้ที่เป็นลำที่ไหนแล้วจะออกตลอด
อืมคนคนเดิมไหมคะที่ว่างวดนั้นมารำแล้วให้สองเจ็ดก็ออกสองเจ็ดเจ็ดสอง
นะคะ คะ ไม่แน่เพราะว่าถ้างานใหญ่อะ แม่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 ธิดาจะมา แต่ว่ารอบนี้นางลำได้ติดต่อมาเยอะแล้วมีแต่
อืมค่ะ
อืม
นางลำที่ลำแล้วนะคะให้เฮงให้ปัง
ค่ะ
ค่ะก็คือวันที่เจ็ดตุลาคม นะคะและวันที่เจ็ดตุลาคมนะคะจะมีนะคะอาจารย์หมอพราหมณ์เจ็ดร้อยล้านทำไมบอกว่าหมอพราหมณ์เจ็ดร้อยล้านเพราะท่านคือผู้ที่บวงสรวงหนังสัปเหร่อ และท่านก็จะบวงสรวงนะคะหนังสัปเหร่อนะคะภาคสองนี้อีก นะคะท่านจะมาเป็นเจ้าพิธี
ค่ะ
ท่านจะมาเป็นเจ้าพิธีนะคะในการบวงสรวงที่เกาะเศรษฐีอาสมโรคยาอำเภอประโคนชัยและวันนั้นเป็นวันมงคลเป็นวันออกพรรษาเป็นวันบวงสรวงเป็นวันแจกมหาทานและเป็นวันจุดเทียนคำเสริมดวง
อืมครับ
ซึ่งหมายถึงว่าวันนั้น นะคะ ในตอนกลางคืนนะคะเราจะมีการบวงสรวงตอนเย็นตอนกลางคืนและก็จะมีการเสริมดวงสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาต่ออายุเสริมบารมีเสริมโชคเสริมลาภ นะโดยการนะคะจุดเทียนคำ ฝากชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด นะคะอันนี้สำหรับคนที่อยากจะเสริมดวงนะ
ครับ
อ่าสำหรับคนที่อยากจะเสริมดวงนะคะแล้วเป็นเทียนคำขี้ผึ้งแท้นะคะเทียนคำขี้ผึ้งแท้เนี่ยเราจะนำชื่อนามสกุลนะคะวันเดือนปีเกิดน้องน้ำขิงได้เอามาไหมลูก เทียนคำขี้ผึ้งแท้ อ่า เป็นเทียนคำขี้ผึ้งแท้นะคะแล้วก็ อ่านะคะฝากชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเข้าพิธีแล้วรู้ไหมคะว่า คนที่อยากจะฝากดวงและเสริมดวงนะ บูชาครูเพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็จะนำชื่อนามสกุลเข้าพิธี และปัจจัยทั้งหมดนะ ที่คนที่ฝากชื่อนะคะ จะได้นำไปทำอาสมอโรคยา ซึ่งก็จะเป็นปุดเป็นอิฐเป็นการก่อสร้างที่เกี่ยวกับการปฏิบัติบำเพ็ญภาวนาแล้วก็รวบรวมศาสตร์ภูมิปัญญา
ครับ
หรือถ้าใครอยากจะเสริมดวงใหญ่ครูเบนมีเทียนเล่มใหญ่มันจะเป็นเป็นเทียนแกะสลักแต่เป็นเทียนคำขี้ผึ้งแท้เกี่ยวกับบริษัทห้างร้านนะคะหรือว่าเสริมดวงใหญ่เนี่ยบูชาเล่มละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท อันเนี้ยสำหรับคนอยากที่จะจอง แล้วถ้าคนติดต่อคือคนติดต่อมาทางครูเบนก็เยอะนะคะ ถ้าจองไม่ทันแล้วครูเบนมาได้ไหมมาได้ นะคะ เราจะจองเทียนทันหรือไม่ทัน เราสามารถมาร่วมงาน จนเสร็จพิธีจนเสร็จพิธี เราก็จะเริ่มแจกทานประมาณบ่ายสามนะคะ แล้วก็หกนาฬิกาสิบแปดนาฬิกาหรือหนึ่งทุ่มเนี่ยเป็นต้นไป เราก็จะเริ่มการบวงสรวง แล้วก็จุดเทียนคำเสริมดวง เพราะฉะนั้นนะคะ ตอนนี้ครูเบนเพิ่งเปิดให้บูชาเทียนวันแรกนะคะ
ครับ
เพราะว่าเทียนมีจำนวนจำกัด เพราะเราต้องใช้เทียนคำขี้ผึ้งแท้ ใครอยากจะเสริมดวง ใครอยากจะเข้าพิธีนะคะ ก็นะคะให้ติดต่อมาเลยหรือว่า หรือว่าใครอยู่ต่างประเทศอยู่ต่างจังหวัดมาไม่ได้นะคะ เราก็จะมีการไลฟ์นะคะ หลายช่องทางนะคะ ก็วันนั้นเดี๋ยวก็จะขอเชิญน้องนิวมาไลฟ์ให้กับพี่น้องนะคะ ได้ชมบารมีแล้วก็ได้เฮงได้ปังแล้วก็ได้ร่วมนะคะ เข้าพิธีด้วย อันนี้คือเป็นบุญใหญ่กุศลใหญ่ แล้วก็จะมีการแจกมหาทานข้าวหนึ่งตัน ข้าวหนึ่งตันนะคะ แล้วก็จะมีข้าวสารอาหารแห้งพริกกะปิน้ำปลานะคะ ต่างๆ นานาประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าชุดนะคะ พี่น้อง
ครับ
นะคะ ก็ก็ขอนะคะ ประชาสัมพันธ์บุญใหญ่นะคะที่จะเกิดขึ้นนะคะ ที่เกาะเศรษฐีอาสมอโรคยาอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์
ครับ
นะคะ แล้วก็แสดงความยินดีมากๆนะคะ แล้วก็ถ้าใครมาได้ก็ถือว่าเป็นบุญบารมีที่จะได้มานะคะ รับสิ่งที่ดีๆนะคะ ที่อาสมอโรคยา อันนี้ครูเบนบอกข่าวดีไว้ก่อนไงก็ถ้าใครสนใจอยากจุดเทียนนะคะ หรืออยากติดต่อสถานที่นะคะ ก็ให้ติดต่อนะคะ ที่ท้ายคลิปก็จะมีอ่าอ่าช่องทางในการติดต่อได้
ครับ
นะคะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ แล้วก็ ปู่อนันตนาคราชนะคะ ท่านก็เป็นเจ้าแห่งคุมทรัพย์เมืองบาดาลนะคะ อ่าครูเบนก็ทำเล่มไปทั้งปีนั่นแหละ แต่ว่าอันนี้เพิ่งไปหาเจอนะคะ พี่น้องป้องปาย คือเราสามารถคำนวณได้อยู่แล้ว แต่ว่าครูเบนแจกหมดไงให้หมด ใครอยากได้ก็ให้หมดนะคะ ก็นะคะ เดี๋ยววันนี้ครูเบนก็จะบอกนะคะ แนวทางนะคะ แนวทางนำโชคนำลาภ นะคะอ่าแล้วก็อยากจะพาพี่น้องขอภาวนาด้วย น้องน้ำขิงลูกขอตำราเล่มสูตรด้วยลูก ค่ะ อ่าใครที่ได้เห็นนะคะคลิปนี้นะคะใครที่ได้เห็นคลิปนี้นะคะ อ่า ก็ให้ทุกท่านอ่าเดี๋ยวครูเบนว่าจะขอภาวนา ภาวนาประมาณสักอ่าไม่ไม่เกินหนึ่งนาทีค่ะเดี๋ยวจะพาพี่น้องอยากให้ขอพรปู่ก่อนเนาะใครที่เห็นในคลิปในไลฟ์นี้นะคะก็น้อมจิตน้อมใจนะคะเดี๋ยวครูเบนขออนุญาตนะคะพี่น้องเดี๋ยวครูเบนก็จะหันข้างๆนี่แหละนะคะ
ครับ ครับผม
อู้ อ่ะโอเคโอเคนะคะเดี๋ยวเรามาร่วม ก่อนที่เราจะเบิกทรัพย์เบิกโชคเบิกลาภนะคะ <coughs> นะคะเดี๋ยวครูเบนจะพาอธิษฐานเปิดดวงโชคลาภนะคะ <coughs> สาธุสาธุสาธุอุกาสะ ข้าแต่ปู่พญาอนันตนาคราชณเกาะเศรษฐีอาศรมอโรคยาอำเภอปราโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ผู้เรืองฤทธิ์ดั่งมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ผู้คุ้มครองโลกธาตุผู้โอบอุ้มแผ่นดินข้าพเจ้าขอนอบน้อมแห่งบารมีท่านขอปู่ได้เปิด ประตูโชคลาภเปิดประตูขุมทรัพย์ฟ้าดินประทานลาภผลเงินทองโชคดีมหาศาล ใน เล่มลัคกี้นำโชค หรือรหัสลัคกี้นำโชคนะคะในทุกๆงวดนะคะขอให้พี่น้องทุกๆคนที่ได้ติดตามช่องน้องนิวพารวยนะคะ ได้เลขมงคลดังรหัสสวรรค์ส่งผลให้ถูกหวยรวยทรัพย์มีโชคปังดุจพลิกฟ้าแผ่นดินเป็นเศรษฐีใจบุญหนุนนำผู้คนต่อไปกินไม่ไหวใช้ไม่หมดคำอดไม่มีเป็นเศรษฐีตลอดกาลสติปัญญาญาณแจ่มใสสว่างไสวและไร้ขอบเขตขอบารมีพญานาคองค์ปู่อนันตนาคราชทั้งเจ็ดตระกูล จงเปิดทางแห่งความมั่งคั่งมั่งมีสีสุข ปัดเป่าเคราะห์ร้ายให้มาลายหายสิ้นดลบันดาลโชคชัยให้สมดังใจปรารถนาเมื่อข้าพเจ้าได้โชคลาภแล้วจะไม่ลืมสร้างบุญกุศล อุทิศ แด่ถวายท่านและแผ่ไปสู่สรรพสัตว์เพื่อเป็นสะพานบุญต่อไปไม่สิ้นสุด ขอให้คำอธิษฐานนี้สำลิดผลณบัดนี้เถิดนะโมพุทธายะอิติสุขโตอหังนาคราชาสิทธิราภประสิทธิเมนะโมพุทธายะนะพยาอนันตนาคราชนะเมตตาจิตทุสมานิ
สาธ
สาธุสาธุ
ุ
ขอให้นะคะ เอฟ ซี นะคะหรือผู้ติดตามใหม่ๆของช่องน้องนิวนะคะขอให้มีโชคมีลาภมีทรัพย์สินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเหลือแบ่งปัน นะคะกินไม่ไหวใช้หมดก็มีเป็นเศรษฐีตลอดกาลนะคะไม่ว่าจะคลิปไหนช่องไหนนะคะที่น้องนิวได้ทำนะคะได้พานำโชคนำลาภนะคะก็ขอให้พี่น้องทุกๆคน เอฟ ซี นะคะปังๆเฮงๆร่ำรวยๆนะคะขอปู่อนันตนาคราชจงอวยพรนะคะขอพรบารมีนะคะให้นะคะผู้คนที่ติดตามน้องนิวนะคะนิวพารวยน้องพารวยนะคะให้ประสบความสำเร็จนะมีโชคมีลาภเป็นเศรษฐีใจบุญกันทุกๆคนด้วยเถิดสา
สาธ
ธุ
ค่ะ
สาธุนะคะก็ อ่าช่องของน้องนิวก็เป็นช่องที่ดีนะคะแล้วก็พาคนเฮงคนปังมาเยอะนะคะแล้วก็ขอเมตตาบารมีปู่ไม่ว่าจะพาไปท่องทำที่ไหนก็ค่อยเข้าเข้าทุกงวดทุกงวดนะพี่น้องจะได้ปลดหนี้ปลดสินใครเข้ามาใหม่ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามออกไปนะคะช่องดีๆนะคะแล้วก็ติดตามไว้นะคะเพื่อเป็นแนวทางในการปลดหนี้ปลดสิน
ครับ
นะคะก็ ช่องน้องนิวก็พาคนปลดหนี้เยอะนะจากที่ครูเบนเห็นได้ติดตามมานะคะได้ปลดหนี้ปลดสินกันเยอะนะคะก็อนุโมทนากับช่องน้องนิวพารวยน้องน้องพารวยนิวพาโชคนะคะอนุโมทนานะคะ
ครับผม
ก็วันนี้นะคะก็ ครูเบนก็จะบอกนะคะพี่น้องป้องปายสุภูสุคน นะคะ เลขลัคกี้นำโชคนะคะแนวทางนำโชคของงวดหนึ่งกันยายนอันนี้เป็นเลขลัคกี้นะ
ครับ
นะคะหนึ่งกันยายนนะคะก็คือเด่นเนี่ยนะคะก็คือหนึ่งกับแปด อันนี้เด่น
อืม
นะคะแล้วก็ถ้าเป็นแปดนี้นะคะก็จะเป็น แปดห้าแปดหกแปดเจ็ด ค่ะถ้าเป็นหนึ่งก็ หนึ่งสองหนึ่งสามแล้วก็หนึ่งห้า
ครับ
อันนี้เป็นตัวสองตัวนะคะถ้าเป็นสามตัวนะคะก็จะเป็น นะคะห้าหกสี่ แล้วก็สี่สามห้า
ครับ
ใช่ค่ะอันนี้คือเป็นเลขเด่น
ครับ
เป็นเลขเด่น ของเลขลัคกี้นำโชค
ครับ
นะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะมีโชคมีลาภ นะคะเป็นแนวทางนะถ้าชอบแล้วก็จัดแต่เลขเด่นไม่เคยพลาดนะ
ครับ
เลขเด่นแปดกับหนึ่งเนาะ
ครับ ครับผม
ก็ไม่ไม่เคยพลาดก็ยังไงก็ขอให้พี่น้องเฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆนะซึ่งสูตรนี้ก็ครูเบนพาคนปลดหนี้มีโชคมีลาภมาไม่น้อยงวดนี้ก็เป็นงวดที่ห้านะคะเราก็อ่าเป็นแนวทางให้ทุกท่านเฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆกัน
ครับ
นะคะพี่น้องแล้วก็ อ่าอันนี้ครูเบนเดี๋ยวจะบอกไว้นะคะพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน ก็คือ นะคะสูตรสูตรถ้าใครอยากจะเรียนสูตรอันนี้ครูเบนแนะนำเนาะก็คือเป็นสูตรของน้องน้ำขิงที่อาศรมอโรคยาบารมีปู่อนันตนาคราช ที่อาศรมอโรคยานะคะจะมีลูกแก้วว่านสาวหลง จะมีลูกแก้วนำโชคที่ครูเบนใส่อยู่ตรงเนี้ย
ครับ
นะคะเป็นลูกแก้วนะที่เกิดขึ้นวันบวงสรวงองค์ปู่มีคาถาให้แล้วคนมีโชคมีลาภเยอะ ครูเบนเลยอยากจะมอบให้ อยากจะคือปกติเราบูชาห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ครับ
แต่ครูเบนน่ะอยากจะมอบให้สำหรับคนที่ อ่าเรียน สูตรนะคะเลขนำโชค แล้วก็นะคะพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนคือครูเบนชัดเจนว่าการที่เราจะเฮงจะปังนะคะแล้วก็อันนี้ขอพูดนิดนึง คือครูเบนหลายคนเนาะเข้ามาดราม่าอะบอกว่ามีมีดราม่ามีกระแสก็คือว่าทำไมช่องไม่รีบปล่อยสามตัวเออทำไมต้องกักไว้ครูเบนเพิ่งเข้าใจนี่แหละ ถ้าคนไหนดังออกบ่อยๆ
ครับ
ถ้ารีบปล่อย ใกล้ๆวันนั้นคืออันนะคะ
ครับผม หาซื้อไม่ได้เลย
คุณจะซื้อไม่ได้เลยนะคะ
เออ ครับ
เอออันเนี้ยพอเราได้ฟังเหตุผลของน้องนิวคนที่ดราม่านะคะก็เป็นความจริงว่าถ้าปล่อยตอนเนี้ย พอใกล้ๆถึงวันแล้วคุณจะซื้อคุณจะซื้อไม่ได้เลยนะคะ
ครับ
นะคะอันนี้ก็คือเป็นความรู้ใหม่ของครูเบนเหมือนกันนะคะแล้วก็ถ้าใครแบบโอ้โห กลัวเลขอันกลัวซื้อไม่ทันครูเบนก็แนะนำว่าให้เราลงเรียนเลยแล้วเรียนก็คือครูเบนอยู่กับน้องขิงมาอยู่ที่อาสมเนี่ยเกือบจะสองปีนะเขาไม่เคยบอกเลยนะ คือเขาก็ทำของเขาไปมีฌานมีญาณของเขาไปแต่รอบนี้ก็นับถือใจเขานะคะที่เขากล้าที่จะบอกสูตร บอกเคล็ดลับให้เราได้ไปอ่าเป็นแนวทางตลอดชีพ
ครับ
อยากจะได้ก่อนก็คำนวณเองนะคะไม่ต้องรอแล้วก็ไปซื้อเองได้เลยนะคะแต่ว่าก็ต้องอ่า ต้องย้ำว่าเป็นแนวทางนะคะแต่ว่าครูเบนก็ขออนุญาตมอบ ลูกแก้วให้แล้วก็อ่าแล้วผู้เรียนเนาะก็จะได้ตำราไปได้เข้ากลุ่มได้ลูกแก้วปัจจัยส่วนหนึ่งได้ร่วมทำสร้างอาสมนะคะเราต้องใช้หนุนดวงตัวเอง
ครับ
นะคะถ้าใครสนใจแล้วรู้ไหมเรียนเนี่ยแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้ทั้งหมดที่ครูเบนบอกเมื่อกี้
ครับ
นะคะพี่น้องป้องปายสุบุญสุคนอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีคือครูเบนจะทำเรื่องภูมิปัญญาเยอะและไม่เคยเก็บไว้คนเดียว
ครับ
เพราะไม่อยากให้มันไปกับเราอยากให้ทุกคนรวยอ่ะอยากให้คนทุกคนเฮงอยากให้ทุกคนรวยถ้ามีอะไรดีๆกิจกรรมอะไรดีๆนะคะหรือสิ่งดีๆนะคะเราก็จะมาบอกแล้วก็มาแบ่งปัน
ครับ
นะแล้วก็ถ้าใครสนใจก็นะคะให้ติดตามนะคะที่อ่าท้ายคลิปนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะพี่น้องป้องปาย อันนี้เดี๋ยวอ่าอาจจะ คลิปต่อไป
ครับ
พ่อ พ่อพ่อพ่อแอดนะคะ
อ๋อ พ่อแอ๊ด
อืม
ถูกตรงๆ
เออ
กับเลขปฏิทินและฝัน
ครับ
สองงวดติดแล้วนะคะงวดเมื่อ
ค่ะ
เออ
กี้ครูเบนโทรถามพ่อแกบอกหกสามตัวเดียว
ครับ
ก็เลยถามว่าพ่อก็เลขจากไหนก็เลขปฏิทินพ่อไงปฏิทินที่พ่ออยู่
เออ ครับ
พ่อถูกบ่อยมาก
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปต่อไปเนาะ
ครับครับ
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ไปสัมภาษณ์พ่อแล้วครูเบนก็จะไปถ่ายปฏิทินพ่อด้วย
ผม โอ
เพราะว่าออกบ่อยเหลือเกิน
้ ครับ เออ คุณพ่อที่เคยถูกรางวัลที่ สี่ ใช่ไหมครับครูเบน
ใช่ใช่ใช่ ใช่คือคนที่อาสมเนี่ยจะมีอะไรแปลกๆนะคะยิ่งแบบเราทำสิ่งที่ดีๆเป็นกุศลนะคะแล้วก็จะได้อย่างนี้กันตลอดนะคะแล้วก็ไม่เคยแบบคือแบ่งปันกันตลอดนะคะประมาณนั้น
เออ ครับ ครับผม
ค่ะ
อืม เนาะ สำหรับวันนี้ก็ตามแนวทางครูเบน
อืม
ครูเบนก็ได้ปล่อยชุด อันตัวชุด Lucky Number มา
ค่ะ
นะครับ แล้วมีตัวไหนไหมครับที่ครูเบนแบบชอบส่วนตัว อะไรอย่างงี้ มีไหมครับ?
ถ้าชอบส่วนตัวนะคะอ่าครูเบนชอบสองสี่ แล้วก็ อ่าทำไมชอบสองสี่เพราะว่า อ่า มันเป็นเลขรถ ที่ครูเบนว่ามันน่าจะออก แล้วก็สองหกห้าคืองวดนั้นครูเบนก็บอกน้องน้องนิวนะ ที่ว่าบ้านเลขที่ของอาสมอ่ะสองหกห้าก็ออกหกห้าแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อ
ที่ครูเบนบอกว่าเราบอกครูเบนบอกถูกบนล่างอะค่ะครูเบนบอกหก
ครับ
ค่ะ
สามแล้วก็สองหกห้าแล้วก็มีคนตัดเล่น
ครับ ครับ
แต่แล้วก็ครูเบนบอกสองแต่ว่าแปดห้าหกห้าเนี่ยครูเบนไม่ได้พูดช่องนิวจริงๆเพราะว่าครูเบนไลฟ์ที่ช่องตัวเองคือชอบอะเราก็เลยพูดไปว่าเนี่ยชอบเลขอาสมนะสองหกห้าแล้วก็แปดหกห้าเขาก็ถูก
อื
ใช่ค่ะ แต่ว่าอันเราก็พูดกันแบบว่าตีกันไปอย่างเงี้ยตีชอบอะไรพูดกันไปแล้วครูเบนก็อยากจะซื้อสองหกห้าแล้วก็สองสี่
ม ครับ ครับครับผม
อันนี้คือเป็นเป็นชอบส่วนตัวนะคะ แต่ว่าเอาเอาเอาคือว่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยครูเบนจะสรุปให้อยู่แต่วันนี้เอาเลขลัคกี้ไปก่อน
ครับ อื
แต่ใกล้ๆวันน่ะ
ม
เดี๋ยวจะมีเหตุการณ์บุญเหตุการณ์ดีๆ
ครับ
เดี๋ยวครูเบนมาสรุปให้แต่วันนี้เอาเลขลัคกี้ไปก่อน
ครับครับผม อา โอเคครับผม
ใช่ใครชอบตัวไหนก็ตามประมาณนั้น
ครับครับผมเนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเลย
ค่ะ ใช่
นะครับท่านผู้ชม หรือว่าดูเป็นอันนี้ก็ได้
ใช่ค่ะ
ดูให้กำลังใจแอดมินก็ได้นะครับ ดูเพื่อความบันเทิงก็ได้เนาะ
อืม
นะครับผม ก็ยังไงก็ขอให้บารมีองค์ปู่ท่าน ขอดลบันดาลให้แนวทางของพี่น้ำขิงกับครูเบนนี่เข้าเนาะ
สาธ
งวดนีุ้
สาธุค่ะ
จะได้ให้ลูกศิษย์ลูกหาอัน เอฟ ส่ง เอฟ ซี ทั้งช่องปลดหนี้ปลดสินกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
เนาะ นะครับผมด้านหลังสวยมากเลยเป็นอัน
ค่ะ
น้ำพุ
เป็นน้ำพุนะคะ
เออครับบรรยากาศ
ขอให้แสนแตกล้านแตกรางวัลที่หนึ่งแตกทุกๆคนนะคะ
ครับผม สาธุ
สาธ สาธุค่ะ
ุครับ สวัสดีครับคุณเบนครับ
สาธุค่ะ อะไรให้เด็ก
ค่ะท่านผู้ชมได้มาแล้วนะคะ lucky lucky number ของครูเบนนะคะ เดี๋ยวครูเบนจะมาย้ำให้นะคะว่าครูเบนเน้นให้ตัวไหนนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
พี่น้อง